สวัสดีครับทุกคน อ่า ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเวลาที่ผมรอคอยมานานนะครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มของวันที่ ยี่สิบแปด นะ โอเค อ่า ก็จะมีนี่เลยนะครับ ซึ่งผมรอการเพิ่มโอกาสของเจ้าแสงมืด นี่ไง อ่า ซึ่งผมก็เห็น อ่า หลายๆคนเขาเปิดไปแล้วนะ ในช่วงที่ยังไม่เพิ่มโอกาสเนี่ย โอ้โห คือได้แต่เกลือนะครับผมทุกคน วันนี้จะเป็นวันแจ้งเกิดของเรานะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจกันดีกว่านะ ซึ่งเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว นี่ครับผมทุกคน เป็นแพ็กเกจที่น่าสนใจมาก ซึ่งอ่าเดี๋ยวติดตามกันเลยนะครับผม ทั้งเจมมืดและเจสสิก้าแสงเนี่ย ไอเจสสิก้าแสงเนี่ย เป็นตัวที่ผมต้องการมากที่สุดในทีมนะ ซึ่งเดือนที่แล้วผมก็ทำไปนะ อ่า ทำการสุ่ม ผมใช้ทั้งหมดอะ ทั้งตั๋ว ทั้งรูบี้ ทั้งหมดเลย หมดตัวเลย จนไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาแก้ตัวกันนะครับทุกคน แล้วก็แพ็คเกียร์นะ อ่า ขอดูก่อนนะครับผมมา อ่า จะมีอะไรบ้าง หนึ่งชนิดจาก สิบแปด ชนิดที่มีอุปกรณ์ limited ก็จะเป็นน่าจะเป็นพวกเซตนี้นะครับ เซตลีโอนาร์ด เซต อาปีใหม่ เซตคริสต์มาส แล้วก็ อ่า เซตอะไรอะที่ล่มจันทราเนี่ย ผมก็จำไม่ได้นะนะ <laughs> โอเค อ่า จะเป็น อ่า ราคาโตเกียเนี่ย ก็คือราคา หกร้อย บาทนะทุกคน มา อ่า ซึ่งตัว Ranger เนี่ย ราคา เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นะครับผม โอเค มาทุกคน อ่า เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนนะว่าเขาเพิ่มโอกาสให้มาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ ไม่รู้ว่าเขาจะมีบอกไหมนะ อ่ะ แป๊บนึง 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 อ่า ไหน ไหน เอ่ย ไหน เอ่ย เฮ้ย เน็ตช้านะ ไหน ไหน เพิ่มโอกาสได้รับนะครับผม นี่ เขาไม่บอกนะว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะ หรือว่าเขาบอกในนี่หรือเปล่า <coughs> โอเค นี่นะครับผม เขาเพิ่ม อืม หนึ่งจุดห้า นะ อ๋อ มันไม่ใช่ตัวแสงมืดนะ จะเป็นแสงไฟนะครับผม นี่นะ ตัวบินกับบาวนี่นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นตั๋วกันดีกว่านะทุกคน ลุ้นตั๋วสิบใบ มา สาม สี่ ห้า หก เรายกเลิกกันครั้งที่เจ็ดนะครับทุกทุกคน โอเค ตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมากนะ ที่จะได้บาร์มาครอบครองเลย <laughs> โอ้โห โอเค ไม่เป็นไรทุกคน มา ซึ่งผมก็อยากได้นะ อ่า ถ้าได้มามันก็จะเป็นคล้ายๆกับ อาม่านะ อ่า แต่ผมก็จะไม่เอาอาม่าออกนะ ผมก็จะเอาเล่นทั้งสองตัวนั่นแหละ มาทุกคน ช่วยส่งกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ เฮ้ย มาหน่อยมาหน่อยลูกพ่อบาว โอ้โห ไม่ใช่เซลลี่นะ เราไม่ต้องการนะเซลลี่อ่ะ อ่า เราขอออกมาก่อนนะ มา เจ็ดครั้งนะ มาเลยเพื่อน ทีมผมยินดีต้อนรับนายนะบราว บราวนี่มา โอ้โห แมวกวัก แมวกวักมาแล้ว จังหวะนี้เราต้องเปิดรัวเลยนะ แมวกวักนำโชคมานะครับผม มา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  แมวกวักมาแล้ว โอ้โห ซันเชส แมวกวัก ไม่ได้เรียกบาวมาให้เราเลยอะ อ่า ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะ ขอออกไปรีแล้วก็กดเข้าใหม่นะ อ่า เราจะหลอกนะ โอเค เราไม่กดหรอกตู้นี้ เราจะมากดตู้นี้แทน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เน็ต มาทุกคนเรามาช่วยกันลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม โอเค มันก็เพิ่งเพิ่มโอกาสไปเมื่อกี้เลยนะ โอ้โห นักโต้ขึ้น มันเพิ่มโอกาสจริงปะเนี่ย โอกาสที่มันจะ drop คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เหมือนมัน drop โอ้โห ไอพวกเจ็ดดาวนะ ที่มัน โอ้ย มีโอกาสได้มาก ขอเหอะ เราขอหน่อยนะนาย นายบราวน์ โอ้โห นักมายากล เอามาทำไมเนี่ย ช่างมันเถอะ ก็ถือว่าได้ กบดำฟรีมาหนึ่งตัวนะ มาครับ โอเคทุกคน โอ้โห ตอนนี้เน็ตไปแล้ว เอาเอา มา เรามาลุยกันต่อนะ ไม่รู้ว่าเปิดไปกี่ครั้งแล้วนะครับ โอเค อ่า ซึ่งรอบนี้เนี่ย แสงมืดรอบนี้ โอ้โห ไม่ใช่นะ ตัวนี้ไม่ใช่ อ่า โหดนะ อ่า ตัวเนี้ย บราว ผมมองว่า มันโหดอ่ะ คือ skill มันสามวิอ่ะทุกคน โอ้โห คือ skill รัวๆทุกคน ซึ่งมันไม่ค่อยมีนะ สมัยนี้ อ่า ไม่ใช่สมัยนี้สิ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีแต่ อ่า ส่วนใหญ่จะเป็น Ultra เก้า Hyper สิบสอง ประมาณนั้นอะ อันนั้นคือการปล่อยตัวหรือเปล่า <laughs> ไปทุกคนเรามาลุ้นตั๋วกันอีกรอบหนึ่งนะ มาเฮ้อ มาเฮ้อ มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็ว เจ้าบราวคาสิโนเนี่ยนะ ขอเรียกเจ้าบราวคาสิโนเหอะ โอ้โห เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้ผมก็ ตั๋วที่ผมเก็บสะสมมา ห้าสิบ ใบ เปิดไปสิบรอบนะ ก็ได้มาทั้งเกลือเลยนะ เกลือทั้งโรงงานอะ โอเค อ่า เดี๋ยวเรา อืม ตอนนี้เรามีตั๋วนี้เท่าไหร่นะ โอ้ สี่สิบ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูกันเลยนะ เปิดสองครั้งนะ เขาจำกัดไว้ให้ เปิดได้สองครั้ง ก็คือ สี่สิบ ตั๋ว ตั๋ว อ่า ขอเรียกตั๋วฟ้านะครับผม มา ก็ไม่ค่อยรู้นะ เพราะผมมีเกือบหมดแล้วตัวในนี้ ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะ โอเค ก็กดตัวนึงกันเลยละกัน มาทุกคน อ่า ตู้นี้ผมมองว่าเป็นตู้ที่ดีสำหรับมือใหม่นะ เนี่ยก็จะมีพวกจระเข้หรือว่าอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย จระเข้ผมก็มีนะ แต่ยังไม่ได้ปั้นแม็ก ก็ยังลังเลอยู่ เพราะมันจะทับทางกับริมูรุผมนะ มาทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มใหม่นะ สูตรของเราคือยกเลิกเจ็ดครั้งนะครับ อย่าไปบอกใครนะครับทุกคน มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มา ทุกคนต้องมาแล้วนะรอบนี้ บราวแสงคาสิโน จงมา ณสถิตแห่งไอดีค่า มา โอ้โห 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 บักไปยุทธเน็ตมาก เฮ้ย โอ้โห ทุกคน โอ้โห ตัวเกลือจัดจัด มาให้หน่อยเออ มา โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้นะ มา โอ้โห หมดแล้วยัด หมดคำพูดนะครับ น้ำตาจะไหล เฮ้ย โอเคครับทุกคนก็ไม่มีอะไรนะ ซึ่งตอนนี้ก็เพิ่มโอกาสเกียร์นะ อ่ะสำหรับใครที่สนใจสำหรับเจ้าเกียร์ลีโอนาร์ดก็ มีตัวเยอะอะสำหรับใครที่มีตัวเยอะๆแล้วก็ไม่ค่อยมีเกียร์นะ ก็ มาลุ้นได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูก่อนนะว่าเราได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับผมมา นี่นะ ตัวที่เราได้ ทั้งหมด อ่าไม่นับ ไม่นับเนาะ ไม่นับเจ้าโคนี่ยิงเงินกับบอสจระเข้นะ เนี่ยทุกคน เฮ้ยผมมองว่ารอบนี้มัน ออกยากนะ ออกยากมากๆเลยนะครับทุกคน อ่า โอเค ก็ ผมก็ขอ จบเกมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ จบคลิปสิ โอ้ย จบเกมอะไรล่ะ โอเคครับ ก็สำหรับใครที่กำลังจะเปิดกาชารอบนี้นะ ก็ขออวยพรให้ ไม่ได้เกลือนะครับ ได้เจ้าบาวกับเจ้าอะไรอะเซลลี่เหรอ ไม่ใช่สิ โคนี่ เออ ขอให้ทุกคนน่ะ ที่รับฟังคำอวยพรของผมเนี่ย ได้ดีนะครับ ไม่ได้เกลือนะครับ โอเค เฮงๆนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ